เก้าโมงสี่สิบห้า เริ่มเก้าโมงสี่สิบห้านะ
ท่านที่ ด้านด้านในนะครับ
สุเหร่าล่างที่ผ่านมาสุเหร่ากำนันก่อนจะถึงในสุเหร่าสามแยกสุเหร่ากำนัน ชื่อเมื่อกี้มีอารุ่นชราแต่เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แยกก็สามกิโลไม่ถึงดีนะครับถือว่าเลยไปหน่อยเดียว แล้วหมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่กันดารมากนะครับดอนที่ดอนก็คือที่ที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ไปที่กล้วยไม้โลกก็ไปนะให้มีดอกไม้ที่ไหนนะครับถ้าทาง ทางนาราเรามีดอกไม้มีสวนดอกไม้นะครับบอกนะครับ นะครับสิทธิศักดิ์นามสกุลอับดุลเลาะห์นะครับ เข้าไปก็จะเจอเลยตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่ กลับอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือ เราจะเราจะนะครับ มีมีมีการ เอาตัวอย่างเลยอย่างเช่นงานวันนี้ตอนนี้ เมื่อคืนเลยก็อยู่ที่สุเหร่าเนี่ยนะครับกลับไปก็ประมาณสักสามสี่ทุ่ม ในในในภาคพิธีการนะครับก็จะมี ทำงานกับกลุ่มสุขภาพเนี่ยเราต้องเน้นว่าอะไรที่เขาชอบ แล้วภาคใต้อะไรของเราเพียบเลย ศรีมาลา คุณหมอสุนีครับน้องเล็กครับ นิดนึง อันนี้ผมผมขอนำเสนอเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเป็นพิธีการนะนี่เป็นลูกพี่ของคนขวามือนะครับเป็นหัวหน้าสถานีรพสตเฉลิมพระเกียรตินะครับคุณหมอคำรณครับ แล้วท่านที่อยู่ตรงกลางนี้ให้บอกนะครับว่าน้องๆจะให้ไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงพี่ไปได้ทุกที่นะครับอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกรมสามัญ นะครับก่อนเกษียณ ในตอนนี้ท่านก็ได้รับเชิญให้เป็นผู้เป็นผู้อำนวยการอีกโรงเรียนเป็นโรงเรียนราษฎร์โรงเรียนมุสลิมโรงเรียนศาสนาอิสลามด้วย แล้วก็สามัญด้วย ท้ายสุดนะครับถูกน้องๆฉุดกระชากลากให้เป็นประธานกลุ่มสุขภาพของหมู่แปดสุขภาพชุมชนคนบ้านล่าง ท่านเป็น ก็จะมากเกินไปอีกอีกตำแหน่งท่านเป็นประธานกลุ่ม เป็นชมรมผู้สูงอายุของตำบลตะชุพลี นะครับท่านผู้อำนวยการท่านผอ.มานิตเดวิเลาะครับ อีกท่านนึงนะครับไม่บรรยายมากเพราะผมพูดตั้งแต่เช้าแล้วนะ นะครับท่านอาจารย์แล้วก็ด็อกเตอร์เนี่ยอยากจะเรียกนะครับแต่ว่าท่านบอกว่าอย่าพึ่งยังไม่ได้ ผมขอเรียกแล้ววันนี้นะท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ระพีพัฒน์ศรีมาลาครับ คนขวาสุดนะครับคนขวาสุดเนี่ยเป็นเป็นหมอ หมอที่ทำให้เกิดหมอที่คลอดเขาเรียกหมออะไรครับ หมอตำแยนะ แล้วก็เนี่ยอาจารย์ระพีพัฒน์เนี่ยคล้ายๆเป็นผู้ช่วยหมอทำให้พวกเราได้เกิดกลุ่มสุขภาพกัน เขาเรียกเป็นผู้ช่วยหมอแหละ บ้านแล้วก็ดูแลของกลุ่มสุขภาพเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับกลุ่มสุขภาพชุมชนคนกลาง ท่านผู้ใหญ่วิทูลอิสระพงษาครับ
การ พวกเรา ชาวนราธิวาส อำเภอบาเจาะ ตำบล บาเระเหนือครับ ครับเป็นที่น่ายินดีและน่าดีใจเป็นอย่างยิ่ง พวกท่านมา ด้วยความ น่ารักน่านิยมครับ คือจะเห็นได้ว่า พวกเรา ถ้าแต่งกายดีนี่เป็นสีสง่า นะ และเมื่อแต่งกายดีแล้ว พูดจากันดีอีก มันเป็นบวก สองบวกนะครับ นะ ฉะนั้น ในสองข้อนี้ ทางเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ ผมขอสร้างความคุ้นเคยนิดนึงครับ ผม มานิตเดวิล็อก เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับ วันมูฮัมหมัดนอมทา ที่อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ท่านได้มาฉะเชิงเทราค่อนข้างบ่อยครับ มาบ้าน ประธานอิสลามประจำจังหวัด ตอนนั้นผมเป็นผอ.อยู่ที่นั่น
ครับขอบคุณท่านผอ.มานิตนะครับที่ ให้สิ่งที่ดีๆกับเรา แล้วก็ บอกซะละเอียดเลยนะ ว่าลูกเขยอะไรอยู่ที่ไหน จริงๆแล้วผมอยากจะบอกมั่งก็เนี่ยไม่ได้บอกเลย ในโอกาสนี้นะครับจะมีบุคคลที่เรา เรียนเชิญไว้แต่ว่า ในท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนฉิมพลีนะครับ ท่านนายกถนัดสิทธิการ แล้วก็ดูดู
ของเราเองนะครับ ปากคลอง ยี่สิบเอ็ด มัสยิดดารุสซาอาดะห์ เวลาตรงกันสามรายการนะครับ เป็นภารกิจที่ พี่น้อง เราจะต้องปฏิบัตินะครับ อบต.ดอนฉิมพลีเราก็พร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะ สุขภาพชุมชนคนดอนกลางนะครับ ซึ่งมีหน่วยงาน เป็นของระดับอำเภอก็ดี โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว สาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลมาคุกคีอยู่กับเราตรงนี้นะครับ ว่าที่ด็อกเตอร์หรือเป็นด็อกเตอร์แล้ว เป็นแล้วนะครับ เป็นด็อกเตอร์แล้วก็ขอความยินดีด้วยผมเพิ่งจะทราบ
เหลืออีกนิดนึงครับเหลืออีกนิดนึง
นะครับ ครับและก็อบตดอนชิมพีนะครับเราทำงานกันเป็นทีม นะครับสิ่งที่ผมภูมิใจและมาทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วก็ การทำงานทุกครั้งเนี่ยเกตในเรื่องของการมีส่วนร่วม นะครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้ววันจันทร์ที่แล้วก็ มีอำเภอบางเปี้ยงเนี่ยประกอบด้วยโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภออสมและก็อบตซึ่งทำงานร่วมกันเนี่ยและประสบความสำเร็จไป พูดที่โรงแรมสตาร์จังหวัดระยองโดยมอบ เจาะมาที่ผม หนึ่งเป็นในฐานะเป็นตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้อง
อ่าอ่าครับ โอเคโอเค มีเงินร้อยบาทอยู่ในมือเนี่ยกลุ่มเราจะใช้วิธีที่ ซื้อใจจากกลุ่มจากสมาชิกในกลุ่มสักเก้าสิบเก้าบาท อีกหนึ่งบาทที่เหลือเนี่ยเราค่อยทำงานกลุ่มกัน มีก็ทำไม่มีก็แล้วกันไปเราทำกันฟรี แต่ว่าเราต้องหาวิธีที่ทำไงเราจะให้ได้ใจคนในกลุ่มที่จะมาร่วมงานกันก่อน
ตอนนี้อายุเฉลี่ยของคนไทยยืนยาวขึ้น แต่สุขภาพเราพ่วงด้วยโรคเรื้อรังเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ พอเราเข้าสู่อายุประมาณห้าสิบ เราเริ่มมีโรคเรื้อรังใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นโรคพวก เอ็น ซี ดี เคยได้ยินไหมครับ โรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคแต่เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพพวกอะไรบ้างครับ เบาหวาน ความดัน หัวใจ นะครับ ไขมันพวกนี้มันจะมาใกล้ๆกันไปหมดเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมเรียนในทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าคนทางใต้เนี่ย โรคบางโรคจะไม่เป็น เพราะทางใต้นี่กินผักเยอะ ใช่ไหมครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่อง เอ็น ซี ดี คนทางเหนือจะเป็นมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาหารมันเยอะ แต่เชื่อไหมครับ ผมเปลี่ยนความคิดนี้เลย จากระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาที่ผมลงไปตรวจ สามโรคแรกเป็นโรคเดียวกัน พื้นที่ของท่านเบาหวานเยอะไหมครับ ความดันเรื่องสุขภาพเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้คนเนี่ยเกิดความตื่นตัว
ครับ ผมไลโรซิอุมา พาคณะ ทัวร์จากอบตวะเลเหนือ
เพราะคนที่อยู่ในชุมชนที่มีความสมบูรณ์แบบ
มีความรู้สึก ยินดีมากๆนะครับและก็มีความภาคภูมิใจมาก
ความเที่ยวเนี่ย เขาจะค่อนข้างที่จะสโลว์
ที่ทาง ทางชุมชน
คือใช้ชีวิตแบบช้าๆ
บ้านรองกลางให้
ไม่ค่อยสนใจอยู่ฉันอยู่ฉันก็อยู่ได้
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ่งนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรฉันก็อยู่
ผมหวังว่าคณะ
ทำยังไงให้คนเกิด
ศึกษาดูงานจากอบตวะเลเหนือ
เราก็จัดกิจกรรม
จะเก็บเกี่ยวความรู้
นะครับทั้งในเรื่องของการใช้เสียงตามสายหอกระจาย
และก็ข้อเสนอแนะดีๆ จะ ไปพัฒนา
หอกระจายข่าวที่บ้านท่านมีไหมครับ
ใน ท้องถิ่น
ท่านมีไหม
ในจังหวัดนราธิวาส
มี ท่านใช้อยู่ไหมครับทุกวันนี้
แล้วก็
ใช้ป่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณ
แล้วมันได้ผลไหม
ทางคณะ
ใช้ไลน์ดีกว่า
เจ้าภาพหรือว่า
ติ้งติ้ง
ชุมชนดอนกลางให้ความร่วมมือและก็ให้ข้อคิด
ใช่ไหมท่านมีไลน์กลุ่มใช่ไหมกลุ่มอสมใช่ไหม ใช่ไหมครับในนี้มีอสมเกือบหมดเลยใช่ไหมครับ
และก็ข้อเสนอแนะ ดีๆ
ใช่ไหมผมจะได้รู้ว่าท่านเป็นใครได้
ในเรื่องต่างๆและก็ชี้แนะ
ท่านกลุ่มไลน์อสมใช่ไหม แล้วก็จะเด้งทั้งวันเลยใช่ไหม ใช่ไหมแต่เรื่องสุขภาพมีไหมครับ
ให้พวก ทัศนศึกษาจากนราธิวาสจากอบต.วะเละเหนือ
ไม่มีส่งดอกไม้ยามเช้า ใช่ไหมส่งข้อความดีๆอะไรใช่ไหม
นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ก็จะเป็นอบตรพสต ชมรมนะครับเรามีชมรมผู้สูงอายุนะครับที่ค่อนข้างทำงานดีนะครับรวมถึงหน่วยงานราชการ ถ้าเป็นตามทฤษฎีสุขภาพเนี่ยเคยได้ยินคำว่าสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาไหมครับอสมเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินไหมอสมเคยได้ยินไหมครับ คือคือหลักการเนี่ยของที่นี่คือเน้นการขับเคลื่อนโดยผ่านยุทธศาสตร์สามเหลี่ยมขยื่นภูเขา ก็คือเน้นการมีส่วนร่วมของคนสามกลุ่มหนึ่งก็คือนะครับภาคประชาชนที่ทำอยู่แล้วภาคประชาชนเนี่ยแต่ภาคประชาชนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีบทบาทนะครับสองภาควิชาการ เราก็ดึงเอานักวิชาการเข้ามาเอาผอ.เกษียณมาเอาอาจารย์ที่เกษียณมาแต่ยังหนุ่มอยู่ถ้าแก่เราไม่เอาเข้านะครับหนุ่มเราเอาเข้า หนุ่มเราเอาเข้านะหกสิบกว่านะครับเนี่ย นะครับ เราเอาเข้านะครับ แล้วก็มีภาคนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งสนับสนุนงบประมาณเราจะทำงานแบบนี้ไปตลอดทุกกิจกรรมเราจะไม่ทำแบบเดี่ยวๆนะครับเพราะงานสุขภาพไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งสุขภาพคนตอนกลางเราก็ไม่ได้ขายว่าเป็นงานของกลุ่มสุขภาพชุมชนคนตอนกลางอย่างเดียวเพราะถ้ากลุ่มทำคนเดียวไม่สำเร็จ นายกด้วยปลัดด้วย นะครับ โรงเรียนด้วยทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ อ่ะคิดว่าวันนี้ก็คงจะถึงแก่เวลานะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาอันตรายและสิบห้านาทีก่อนทานรับประทานอาหาร นะครับ ก็คิดว่าคงคงได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับคงไม่อาจ เป็นเป็นจุดประกายให้ท่านอาจจะลองกลับไปพื้นที่ตัวเองนะครับแล้วก็ทำงานที่ท่านดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมอยากใช้เวทีตรงนี้ในการแลกเปลี่ยนและอาจจะพูดคุยเล่าเรื่องของที่พื้นที่ที่จังหวัดนราธิวาส นะครับแล้วก็อาจจะมีข้อซักถามหรือแลกเปลี่ยนกันนะครับในช่วงสิบห้านาทีนี้นะครับ ขอเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความความสิริสุขแด่ทุกท่านนะครับ ผม นายโรซีอุมานะครับโรซีอุมา เป็นประธานชมรมอสมบาเระเหนือและก็เป็นรองนายก และก็ เป็นผู้นำ คณะทัศนศึกษาดูงาน จากอบตบาเระเหนือ จริงๆแล้ว ผมนี้ ไม่ค่อยพูดเก่งและก็พูดน้อยนะครับ แต่จำเป็นสืบเนื่องจาก ผู้ประสานงานและก็ นาซอรีนาซอรีจีเซง นะครับเป็นสมาชิกอบต แล้วก็เป็นอสม ต้องไปนำเสนอที่เมืองทอง ครับโดยจำเป็น ผมก็เลยเป็นหัวหน้าโดยจำเป็นนะครับ จริงๆแล้วผมขอ ขอบคุณ ชุมชน คนตรงกลางที่ยังจำไม่ได้นะครับ ที่ ต้อนรับ คณะ เราจากอบตบาเระเหนือ โดยผมมีความรู้สึกว่าผม มีความภาคภูมิใจมากนะครับให้การต้อนรับเป็นเป็นดีเยี่ยมนะครับ คือ โอเป็นเจ้าเท่านั้นที่จะตอบแทน ท่านครับ ใน ในที่นี้ผมขออนุญาต ตามที่คณะ วิทยากรได้เอ่ยตะกี้ว่าว่า มีอะไรดีๆ ในจังหวัดนราธิวาส ผมขอยกตัวอย่างสัก หนึ่งเรื่องนะครับก็คือ วันนี้เป็นโอกาสดีของจังหวัดนราธิวาส ที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนราธิวาส ได้มานำเสนอ ที่เมืองทอง ก็คือโครงการ หมู่บ้านจัดการสุขภาพ ระดับจังหวัด คือ หมู่บ้านยาโต ซึ่งหมู่บ้านยาโตนี้อยู่ในตำบลบาเระเหนือ และก็อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่ง ในบรรดาคณะ นักศึกษาดูงานจากอบตบาเระเหนือ ก็มีหลายท่านนะครับที่อยู่ในหมู่บ้าน ยาดีมากๆนะครับ คือทางจังหวัด คือว่าบ่อยมากที่จะมา แลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็มาเสนอแนะ หมู่บ้านยาโตนะครับคือว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เข้มแข็ง เข้มแข็งมากนะครับผมในฐานะเป็น คณะผู้บริหารของอบตก็ได้ส่งเสริมให้หมู่บ้านยาโต ให้ ทำดีตลอดนะครับคือ ให้ส่งประกวด ถึงระดับ ชาตินะครับ
ขอขออนุญาตนะครับแจมนิดนึงนะท่านรองนะ ก็คือตรงนี้เป็นเป็นช่วงที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็คือ ทางนี้อยากจะทราบอะไรที่เราทำเราสงสัยอยู่ก็ก็สอบถามนะครับมีมีเจ้าที่มีกรรมการนั่งรออยู่ หรือถ้าทางนี้จะเสริมอะไรเราก็เสริมกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในในในส่วนตรงนี้ใครใครที่จะเสริมหรือจะถามอะไรก็ขอขอขอเชิญเลยนะครับ
สำหรับ
ฝาก
กิจกรรมในวันนี้นะครับ
โอเคนะ
ทางกลุ่มสุขภาพชุมชนคนดอนกลางได้ต้อนรับพี่น้องมุสลิมจากบ้านบาเระเหนืออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานในเรื่องของการจัดการสุขภาพชุมชนของกลุ่มสุขภาพชุมชนคนดอนกลาง ทางกลุ่มสุขภาพชุมชนคนดอนกลางรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิจกรรมที่เราได้ดำเนินงานมาตลอดระยะเวลาสองปีและหวังว่าในกิจกรรมครั้งนี้นะครับคงจะทำให้ พี่น้องของเรานะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับอาจจะเป็นส่วนที่จุดประกายให้กลับไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อทำให้งานสุขภาพชุมชนของเราเนี่ยเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ครับขอบคุณครับ
มีเงินร้อยบาทซื้อไปเลยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เลย เหลืออีกห้าสิบสตางค์ไปทำงานกลุ่มก็ทำสำเร็จครับ ได้ใจไว้ก่อนซื้อใจไว้ก่อน ถามว่าถ้าคนเขาไม่เอากับเราด้วยอ่ะ ตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อเขาไม่ได้ แต่ว่าถ้าได้ใจเนี่ยลำบากทำไหมครับถามจริงนี่ทำไหม ทำเหนื่อยก็ทำเพราะเราชอบ แต่ว่าตราบใดที่เราไม่ได้ใจของผู้ร่วมงานเนี่ยงานมัน นะครับในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสนะครับเดี๋ยวเรารับประทานอาหารกันละหมาดกันแล้วไปสวนตาฝันต่อ ขอเป็นตัวแทนของกลุ่มสุขภาพชุมชนคนกลาง ขอขอบคุณพี่น้องนราธิวาส ขอขอบคุณ ทีมงานที่ อย่างน้อยๆก็มีโอกาสให้พวกเราได้เล่าสู่กันฟัง อย่างน้อยโอกาสหน้าโอกาสหน้าไปแวะเยี่ยมเยือนกันทักทายกัน ฝากสุดท้ายเลยนะครับกลุ่มสุขภาพชุมชนคนกลางเป็นเพื่อนกันคุยกันนะครับเป็นเพื่อนกันลามี นะครับ สิทธิศักดิ์อับดุลเลาะห์นะครับหน้าตาหล่อๆไม่ทราบใครนะครับดูแล้ว ก็ทักได้นะครับรับหมดรับหมดยกเว้นอย่าขายยา อย่าขายยานะครับตายสิบปีอะไรเอาอะไร ตายสิบปีอะไรนะ อ่าท่านท่านอิหม่ามอะไรตายสิบปีนะที่ที่ ที่ท่านบรรจงท่านโฆษณา ดีเหมือนเดิม โฆษณาไม่เอาไม่รับผมจะเข้าไปดูก่อนนะ ถ้าใครโฆษณาไม่รับแต่ว่ารับตั้งแต่เรียบร้อยแล้ว ทานข้าวแล้ว รับตั้งแต่เด็กเด็กถึงคนแก่เพื่อนผมแก่สุดนะครับอายุหกสิบสามปี หกสิบสี่ปีมีอยู่คนหนึ่งเพื่อนผม นะเพราะฉะนั้นรับหมดนะครับยกเว้นยกเว้นอย่าขายยานะครับรับทั้งหมดนะแต่ผมจะดูประวัตินิดนึงนะครับสิทธิศักดิ์อับดุลเลาะห์จำชื่อนี้ไว้กลุ่มสุขภาพชุมชนคนกลางโอกาสนี้ขอขอบคุณขอบคุณมากๆธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณนะครับขอขอบคุณอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปรวมแล้วเดี๋ยวเราพัก
ตื่นเต้น อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แหล่งเรียนรู้บ้านพาฝันนะคะ ยินดีต้อนรับชาวอำเภอบาเจาะใช่ไหมคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะ พูดถึงแหล่งเรียนรู้นะคะ ประวัติความเป็นมาของแหล่งเรียนรู้ก็ขอแนะนำข้าราชการที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดเวลาเลยนะคะ คนแรกนะคะก็คือผู้ใหญ่จรูนอาบัสค่ะ อันนี้คือผู้ใหญ่หมู่เจ็ดนะคะ เป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนี้นะคะ อันนี้สนับสนุนเวลาเราจะทำกิจกรรมโครงการอะไรแกก็จะคอยให้คำปรึกษาเราตลอดเวลานะคะ ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณวินิตบัวเจริญนะคะ พัฒนาการอำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ อันนี้จะช่วยเหลือในการทำสินค้าโอท็อป การทำป้าย การทำเหมือนให้เราเข้าถึงแหล่งแหล่งทุนนะคะ อีกคนนึงก็คือน้องวัฒนากุลวณิชนะคะ ก็เป็นพัฒนาชุมชนของอำเภอบางน้ำเปรี้ยว อันนี้ก็จะประจำอยู่ตำบลดอนฉิมพีนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณกัลยานะคะ นามสกุลอะไรเดี๋ยวก่อนจดเอาไว้เมื่อกี้นี้
ช่องสาม
คุณกัลยาสมานศิวนาถนะคะ อันนี้น้องใหม่ค่ะ เพิ่งมารับตำแหน่ง ที่อบตดอนฉิมพีนะคะ อันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะ เมื่อก่อนนี้กลุ่มตรงนี้ก็จะเป็นชื่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ลวดลายบนผืนผ้านะคะ เพราะว่าเมื่อปี สี่หก มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานแรงงานนะคะ ได้เอามาเปิดสอนอาชีพให้เราสามอาชีพ ก็คือที่ปากคลองยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นผ้ามัดย้อมทำโครงการในภาคตำบล ภาคตำบลมันจะของง่ายกว่าภาคหมู่บ้าน ภาคหมู่บ้านขอแล้วงบประมาณจะไม่ค่อยลง พอได้ภาคตำบลปุ๊บหมู่บ้านก็มี